วันนี้เรามาดูมันกันนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ สัมภาษณ์ท่านหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ
อ๋อตรงนี้มันเป็นมันของน้องบีนะครับคุณดีผมเป็นผู้ปกครอง พื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่ผมเป็นผู้นำเป็นกำนันมานี่ก็เพิ่งเห็นมันเนี่ยครับเมื่อก่อนที่เราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเก่งก็ได้กันไร่ละสองตันสามตันอะไรเงี้ยตอนนี้เนี่ย
มากสุดก็ห้าตัน
ประมาณห้าสิบตันต่อไร่นะครับมันได้แน่ๆเลยครับ
สุดยอดสุดยอด
มันสุดยอดจริงๆที่เรามาใช้ปุ๋ยหกสามสามนะครับ
ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนะเพิ่งใช้ครั้งเดียวถ้าเขาทดลองใช้ด้วยซ้ำครั้งแรกเลยนะครับ
มัน มันหนึ่งปีด้วย
เป็นเรื่องเงี้ยถ้าปลูกมันกันอย่างนี้นะครับไม่มีคนจนนะครับเกษตรกรไม่จนแน่นอน
ครับ
ถ้าตำบลอื่นๆอยากจะทำมันหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราลองมาใช้หกสามสามดูนะครับรับรอง จะเลิกจนกันได้แน่นอนผมคิดว่าในตำบลหินลาดบ้านยางเขตอำเภอวัดโบสถ์ต่อไปคงหันมาใช้หกสามสามปุ๋ยอินทรีย์นี่นะครับนะแน่นอนนะครับผมว่าสุดยอดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปุ๋ยข้าวหกสามสามสุดยอดครับผม
สุดยอดครับ
สุดยอด
สนใจสอบถามภิรญา ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก ศูนย์ สอง เก้า นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ